สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 394 นะ อันนี้ก็อยู่กับเช้านี้กับ Binance นะ อันนี้ก็ ตลาดร่วงแรงนะ กับข่าวลือนะที่มากับว่าการลาออกของ ซีซี่หรือฉางพินเจ้านะเดี๋ยวเขาเรียกกันซีซี่นะการลาออกของ CEO Binance นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวการลาออกของ CEO Binance เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการลาออกของคน CEO ที่เป็น Binance US นะ อันนี้ไม่มั่นใจนะ เห็นยังไม่มีสำนักงานไหนมา confirm นะ เห็นมีข่าวลือเต็มไปหมดนะช่วงตี 3ตี 4นะ เห็นมีตลาดก็เริ่มร่วงร่วงร่วงนะอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเป็นข่าวจริงข่าวปลอมก็ต้องรอดูแต่ว่าตลาดแบบว่า ร่วงร่วงเลยนะอันนี้ก็อยู่แถวหลุด 36,000 แล้วนะ จริงๆก็อยู่แถวมาจาก 37,000ร่วงมาหลุด 36,000เนี่ยนะ ตอนนี้ก็อ่ะไปดูตรง hot coin แล้วกันไอ้ volume มันทำไมเขาปรับแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะ มาดู hot coin กันแล้วกัน hot coin อันดับหนึ่งก็BNB นะเมื่อวานก็ไปแตะ270นี่ก็ร่วงมาร่วง 10%เลยนะ อันดับ 2 BTC นะ 35,800นะก็ร่วงหลุดจาก 36,000มาแล้วนะลบ 4.2%อันดับ 3 Ethereum ก็ 1,930 1,940 นะเกือบหลุดอันดับเกือบหลุด 1,900 ลบ 4% Solanium ก็ลบแรงเหมือนกัน 52.17 ลบ 7.5 นะ XRP ก็ลบ 0. อยู่ที่ 0.5158 นะลบ 5% Matic นี่ก็โอ้โหร่วงแรงเกือบ 10%เหมือนกัน แหม Matic ผมก็แตกแล้วนะ อยู่ที่ 0.328 นะลิงก์นี่ก็โอ้ก็ใช้ได้นะ มีตัวบวกด้วยนะตัวบวก PNT ด้วยนะ ADA นี่ก็ 0.35 นะลบ 5% Dogecoin นี่ก็ลบ 6% กว่าๆกับ 7% นะ ก็มาดูอ่ะ future นะ ดู future ข้างล่างนะ USM Future ก็โอ้ ไอเหรียญนี้ BLUR มันเป็นเหรียญ คู่แข่งของ ตลาดขาย NFT อันดับหนึ่งนะตัวนี้ก็บวกขึ้นมานะ ตัวนี้ก็สวนตลาดแท้ๆนะ ผมก็GMT ก็แข็งอยู่นะ GMT ก็ไม่ลงนะผมเห็นอยู่นะ ไม่ลง GMT ก็ 0.25 อยู่นิ่งๆนะไม่ค่อยเคลื่อนไหว XMR นะโอ้ BCH คนก็เริ่มกันเทรดเหมือนกันนะ อ่ะไปดูข้างบนกัน บวกเยอะก็ 28% เลยนะแล้วก็ไอเหรียญฟาร์มนี่นะ เหรียญรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะ อันนี้ก็ร่วงเยอะ แต่อันนี้มันแทบจะมองไม่ออกต้องสังเกตว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบนะเพราะมันเป็นสีขาวนะ แต่เขาก็จะแบ่งสีทั้งเมื่อก่อนจะเป็นสีที่ตรงนี้นะเขาปรับใหม่นะ โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมก็ร้อนแรงก็ดูกันต่อไปว่าจะเป็นข่าวจริงข่าวลวงนะ วงการคริปโตนี่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนงำเหลือเกินโอเค ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครนะ กระทู้จากโคจังกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทคคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance เปิดมา 5 ปีกับ 6 ปีนะใครยังไม่สมัครสมัครได้โอ้ยเทคคริปโตอันดับ 2 โลก OKX เนี่ยเปิดมา 8 ปีเกือบ 9 ปี OKX เนี่ยเป็นระบบเทรด margin ดีสุดในโลก KuCoin Gate.io LBank นะสายเกม Roblox Rollercoin Bitcoin Mania ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ปีหน้านะครับบ๊ายบาย